สมัยหนึ่งณพระเวฬุวันเขตกรุงราชคฤห์ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ ขณะนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมนสิการกำหนดจิตของบริษัททุกหมู่เหล่าด้วยพระทัยว่า ใครกันหนอควรรู้แจ้งธรรม จึงทรงทอดพระเนตรเห็นชายโรคเรื้อน ชื่อสุปปพุทธะ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสอนุปุพพิกถา หลักธรรมที่แสดงความลุ่มลึกลงไปตามลำดับ เพื่อขัดเกลาอัธยาศัยของผู้ฟังให้ปราณีต ธรรมจักษุอันไร้ธุลีปราศจากมลทินได้เกิดแก่ชายโรคเรื้อน ชื่อสุปปพุทธะ ขณะที่นั้นเองว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไป เป็นธรรมดา